อันนี้อยู่ใกล้บ้านนะคุณ เดินมาสามนาที อยู่ใกล้บ้านเราเอง เป็นแม่น้ำติดบ้านเรา เห็นไหมบ้านเรา น่านตึกสีน้ำตาลนะ ตึก ตึกสีน้ำตาลข้างหลังนะคือบ้านเรา อยู่บ้านบรรยากาศดีเป็น เป็นชานเมืองโตเกียวอ่ะ เป็นโตเกียวแต่ก็บ่ได้พลุ่งพล่าน บ่ได้ บ่ได้วุ่นวาย บ่ได้ เขาเอิ้นหยังวะ อยู่ชานเมืองโตเกียว อยู่ข้างนอกอยู่ แต่ก็ขึ้นโตเกียว โอ้ ขาตั้ง อืม เราชอบที่นี่มากเลย ตอนอยู่ญี่ปุ่นนี่สิ โอ้ย ย่างออกกำลังกายซุเช้า ซุเช้าซุแลงว่าซั้นเถาะ อยู่ญี่ปุ่นสุขภาพดีนะ กินอาหารมีประโยชน์ สมัยก่อนว่า กินอาหารมีประโยชน์ สูดอากาศบริสุทธิ์ เดินออกกำลังกาย ประมาณนี้นะ อืม มันก็บรรยากาศไม่ค่อยจะเหมือนโตเกียวเท่าไหร่ใช่ไหม ย้อนแสงหรือเปล่า ย้อนแสงไหม มื้อนี้อากาศสิบกว่าองศา อากาศดี เดินเล่นสบาย จะไปซื้อของต่อก็เลยขี่จักรยานมา ฝั่งพู้น ฝั่งทางพู้น สิมีเรือ เรือ เรือส่วนตัวเขาเจ้าจอดอยู่พู้นไกลไกลพู้น มันจะเป็นท่าเรือน้อยน้อย เรือส่วนตัว เรือหาตกปลาจั่งซี้ก็มีเขาเจ้า ฝั่งทางพู้น เดี๋ยวว่างว่างสิพาย่างไป จะมีท่าเรือน้อย เดินเล่นอากาศดีมากแถวนี้ ว่ามีแต่เมื่อยมีแต่นอน <laughs> เสียดายเวลามากเลย เนี่ยบ่ายสองแล้วเนี่ยกว่าจะออกมา นี่ใต้สะพานเด้นี่ ใต้สะพานก็ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคนดู ใต้สะพานก็ไม่ได้น่ากลัวเลย ครอบครัวเขาก็พาลูกๆมาเดินเล่นมาปิกนิก อากาศดีมาก บ๊ายบาย